สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ เห็นคลิปแล้วก็หงุดหงิดเนาะคือเห็นคลิปแล้วก็แบบ เมื่อกี้ผมเพิ่งดูคลิปเลยเนาะสดๆเลยก็คือจากในยูไลท์นะครับผมมันเป็นคลิปที่ คือผมไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยนะแล้วก็คือออกไม่ค่อยได้มาแสดงความคิดเห็นผ่านคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามที่ เขาเรียกว่ากระแสอะไรที่เขา แบบ พูดถึงกัน แต่คลิปนี้ผมดูแล้วผมรู้สึกว่า กูขอยุ่งนิดนึง ก็คือว่ามันมี เด็กคนหนึ่งเป็นเด็กผู้ชายนะครับผมก็คือทำร้ายร่างกายผู้หญิงเนาะคือทำร้ายร่างกายแฟนนะครับ ชื่อเอน่าจะชื่อเอเนาะเด็กที่ใส่เสื้อสีแดงนะครับผม คือตอนแรกผมดูผมก็อ่ะ ถ้าเราคิดในเป็นกลางอาจจะผู้หญิงอาจจะทำอะไรผิดมาอะไรก็ช่าง แต่คือผู้ชายอาจจะโมโห แล้วก็ตีทะเลาะกันแล้วก็ตีกัน แต่ทีนี้พอผมตามเข้าไปดูในเฟซต่อ ตามเข้าไปดูในเฟซตามเข้าไปดูในไอจี คือมึงไม่สลด กูไม่ชอบตรงมึงไม่สลด บางทีมึงมีอารมณ์บางทีมึงผิดพลาด อ่ะมึงหน้าตัวเมียมึงหน้าหีแต่มึงแบบ แต่ถ้าคนที่มันแม่งมีจิตสำนึกอะ มันจะต้องสลดมันจะต้องขอโทษมันจะต้องไปกราบขอขมาเขา พ่อแม่เขา แต่กูเห็นมึงยังขึ้นเฟซกูเห็นมึงยังลงเฟซอยู่ว่า อะไรนะ ใครตีผมตีได้เลยนะครับคงมีมึงประมาณว่าอารมณ์ประมาณว่าคงมีมึงไปด่าคงมีคนไปด่ามึงในเฟซอะแล้วก็ คงไปมีคนไปท้ามึงตีเยอะอะไรอย่างเงี้ยมึงก็ยังเก่งอยู่ มึงก็ยังเก่งอยู่ก็แบบว่า อะไรนะใครจะตีผมตีได้เลยนะครับผมจะได้ค่าปรับนี่กูจะบอกอะไรมึงให้นะไอ้เชี่ยค่าปรับมันคือแบบ ขี้เล็บตีนมากกูบอกจริงการได้ตีหน้ามึงเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ คนเขาปรารถนากันทั้งประเทศมึงเข้าใจป่ะตอนเนี้ยมึงอย่าห้าวมึงเด็กอายุเท่าไหร่มึงอย่าห้าวจริงๆเคยติดคุกหรือยัง กูถามคำกู คือดูแล้วมันอารมณ์ขึ้นอะนะจริงๆ คือกูจะบอกมึงว่าอย่างนี้ มึงสมควรที่จะต้องขอโทษเขา ทำผิดมึงต้องขอโทษ มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้มากกว่าขอโทษ กับตัว มึงต้องไปกราบขอขมาเขาเข้าใจปะ มึงน่าหีมึงรู้ตัวไหมถ้ามึงทำผิดมึงรู้ตัวเองมึงเจียมตัวมึงขอโทษเขายังมีโอกาสที่จะให้อภัยมึงแต่นี่มึงยังกลางอยู่มึงยังเก่งในเฟซเข้าใจปะ ไอ้เชี่ยมึงใช้ไม่ได้จริงๆว่ะ จริงๆ แชร์คลิปนี้ไปให้มันหน่อย